สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เทาซันพี นะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า How to Cook a Steak นะครับผม แม่ทำสเต็ก ทำสเต็กอะไรที่ ที่ที่มีหิมะปกคลุมและมืดมนขนาดนี้นะ เอ๊ะ แต่ปกติก็เห็นคนเออวะ โลกเหนือโลกใต้ เขาก็เออวะทำสเต็กกิน เออย่างสเต็ก เออ ก็ถูกกันแหละ เอาเป็นว่าที่อยากรู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ไปดูพร้อมๆกับผมเลย Let's go อ่ะ ฉันต้องการที่จะทำสเต็กให้หมาของฉัน หรือไม่มันก็จะฆ่าฉัน ถ้าใครบางคนอ่านโน้ตนี้อยู่ ถ้าใครบางคนอ่านอยู่ อ่านเจ้าสิ่งนี้อยู่ เอ่อ ได้โปรด ช่วยฉันทีเหรอ กี่อะไรวะ อ่านไม่ทัน เออ เขาเอาประตูของฉันออกไป ฉันซ่อนไม่ได้ ทำอาหารต่อไป กดอะไรวะ ไม่ใช่คลิก กด E โอเค เฮ้ย แค่ทำอาหารให้หมามันจะไปยากอะไรวะ ฮะ ทำอาหารให้หมาเอง มันเดินไปหยิบต่อได้เลยปะ เช็ค โอเค โอเค คลิก คลิก คลิกขวาโยน แล้วคืออะไรอ่ะ กูโยนให้แม่งแดกเลย อ่ะ กินโลกิน ปีเตอร์ เฮ้ย ไอเชี่ย มีเวลาด้วยทำไมอ่ะ ถ้าเวลาหมดมันจะเป็นอะไร ทำไมวะ ถ้าเวลาหมดมันจะทำไมวะ เวลาหมดมันจะทำไม อ๋อ แต่ว่ามันเขียนไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่วะ ต้องทำสเต็กให้มันไม่งั้นมันจะแดกหัวกู เฮ้ย หมานะเว้ย แค่หมาจะไปแดกหัวเราได้ยังไง บ้าหรือเปล่า เจอ คนเขียนโน้ตแม่ง เดี๋ยวนะ แต่มันบอกว่าแม่ง remove the door เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอาประตูออก หมา หมาเอาประตูออก คืออะไร หมาบ้านไหนแม่งเอาออกได้ ไม่น่ามี แถวบ้านกูก็ทำไม่ได้ หมาที่แม่งเอาประตูบ้านคนออกไปได้เนี่ย ไม่น่าใช่หมาธรรมดา
Weather attention. A strengthening of the north wind and a sharp cold snap are expected. Recommend staying at home and wearing warm clothes.
อะไรวะ ฟังไม่ทันเลย เฮ้ย ที่มันจะเป็นเวลามันจะหมดแล้ว โอเค โอเค เพิ่มเพิ่มเพิ่มโอเค อะไรอ่ะ แล้วคือให้ ให้แม่งไปอย่างนี้แบบเรื่อยๆเลยเหรอ แบบ ไม่จบไม่สิ้น มึงจะแดกไปถึงไหนเนี่ยปีเตอร์ เดี๋ยวก็อ้วนหรอก เฮ้ย พอได้แล้ว พอได้แล้วลูก ขี้เกียจพาไปหาไอ้นี่นะ หาหมอสัตว์นะ หมอหมา เดี๋ยวก็อ้วนหรอก เป็นโรคอ้วนนะลูก แม่งเลยแม่งแดกไม่หยุดเลย ถ้าถ้าหยุดทำดูจากทรงแล้วแม่งแดกกูต่อแน่ๆเลย เพราะว่าแม่งบอกว่าต้องทำสเต็กให้แม่ง ไม่งั้นแม่งจะฆ่ากู โอ้ no ใครก็ได้ช่วยฉันที Help me please พาฉันออกมาจากตรงนี้ ได้โปรด ได้ ได้ ได้ปูด โอ้ย เวลาหมด no อย่า อย่า อย่านะ แล้วยังไง เฉย ยังไงอะ แล้วกูทำยังไง ไอ้เฮียไอ้กูรู้แล้ว ไอ้เฮียมันคือ มันคืออะไร ไอ้เฮียมันคือ furry ไอ้เฮีย <laughs> อย่านะ อย่าเข้ามา ปีเตอร์ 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 นึกถึงวันดีๆ ปีเตอร์ วันดีๆของเราอะ จำได้ไหม ไอ้เฮียปีเตอร์เดินติดไฟ ปีเตอร์ เอาสเต็กไปแดกอะ ไปเฮีย ปีเตอร์ ไอ้หมาเนี่ยละคุณ เฮนรี่ คืออะไรอะ ชื่อเหรอ ชื่อใครวะ มันคืออะไรวะ อ๋อ หรือชื่อ ชื่อคนให้อาหาร เฮ้ยแม่ง for my Peter Peter จริงๆแล้ว ปีเตอร์ไม่ใช่หมาธรรมดา ว่าอยู่ทำไมมันพัง ทำไมมันรี ทำไมมัน รีมูฟเดอะดอร์ได้ เหี้ยแม่งเป็น furry นี่เอง <laughs> มันเป็น furry รอวันหอน อื้อ โมโหร้ายด้วย แม่งกล่อง แม่งกล่องข้าวน้อยฆ่า ฆ่าคนทำอาหาร แม่งเอ้ย อาหารไม่พอแม่ง แม่งจับแดกเลย <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ หยุดที เอ้า เออ กินเข้าไป อ้วนตายห่าไปเลย ปอนแม่งจะว่ามันจะตัว ตัวอุ ตัวบวม ตัวบวมเท่าบ้านแม่ง
I know you are here.
เฮ้ย อะไรอะ
Just pretend you can't hear me. Keep making steaks for him.
เสแสร้ง เส แสร้ง
I will try to help you.
เสแสร้งต่อไป
You
ฉันจะช่วยนายเอง อะไรทำนองนั้นปะวะ เย่ ในที่สุดก็จะมีคนมาช่วยกูแล้ว ว่าแต่ยังไง แม่งอยู่กลางหิมะเลยนะ ช่วยกูยังไงวะ รถกูก็มีอยู่คันเดียว แล้วดูจากทรงแม่งไม่มีอะไรที่สามารถแบบ ทำให้กูเอาชีวิตรอดจากไอ้ furry หิวเนื้อนี่ได้เลย ไอ้ furry บ้าเนื้อ เฮ้ย ทำไมมันมีโทรศัพท์วางตรงนั้นนะ จำได้ว่ามันไม่มีไม่ใช่เหรอ มันมีอะไรให้อ่านด้วย
Just stop it. You can do it now. Don't worry.
อ๋อ
I am here with you.
ไม่ต้องกลัวฉันอยู่กับนาย
Somewhere.
ที่ไหนสักที่ บอกอะไรอะ Stop it โอ้ย stop it stop it หยุดมัน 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 หยุดอะไร หยุดยังไง กูจะหยุดไอ้ furry นั่นได้ยังไง ว้า อย่างนี้ก็สนุกสิวะ ไอ้ปีเตอร์ ฮะ อย่างนี้ก็สนุกสิวะเฮียนัดเดียวเลยเหรอ มันจบแล้ว คุณฆ่าปีเตอร์ Good ending ไอ้เชี่ย กูว่าแล้วทำไมมันต้องจ้างคนให้อาหารมาหลายๆคน เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับว่า How to cook a steak นะครับผมแหม ก็คือเหมือนเนื้อเรื่องก็คือเราโดน เราโดนจ้างมา ไม่ใช่จ้างเปล่าวะ โดนบังคับหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้มาให้อาหารปีเตอร์ ซึ่งดูเหมือนตอนแรกเหมือนจะเป็นหมา แต่แม่งก็คือหมา แต่ดูเหมือน furry มากกว่า มันยืนสองขาได้ แม่งวิ่งไล่กูด้วย แม่งตัวใหญ่กว่าบ้านกูอีก และสุดท้ายนะครับ เราก็หยุดมันด้วยกระสุนปืนนะครับผม เพิ่มลูกกระสุนเข้าไปในหัวมันนะ มันก็เลยดับดิ้นสิ้นชีวาวายไป ก็คือเราเป็นฮีโร่นะครับผม เอาว่าจบไปไปแล้วนะผมกับ กับเกมนี้ ก็เอาว่าไว้เจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมให้อาหารหมาบ้านคุณด้วย จุบุ บ๊ายบาย